ว้าว โอ้นิ่มขึ้น เยอะ โอ้ย
ข้างวัวใบ
ข้างรั้วไบช็อป วันนี้ภูมิใจเสนอ
Modify
150กลายเป็น180โชคหน้า
โอ้ สุดยอด
องศาเปลี่ยนเลยเนาะ ข้างรั้วไบช็อป
ข้างรั้วไบ วันนี้เรามา เปลี่ยน ความยาวกัน Made in ไต้หวันแต่สั่งซื้อจากอเมริกา ผมออมโลกทีนึงก่อนเพราะแถวนี้มันหาสั่งซื้อไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็ใครใช้ RockShox พวก ซีรีส์เนี้ยน่าจะได้ อันนี้ เขาว่ากันว่ามันได้ถึง108เราก็ไม่รู้มันเรื่องจริงหรอก
ต้องลองถอดดู
โอ้ เว้ย
น้ำมัน
เว้ยน้ำมัน
ยังมีอยู่
เราจะถอดฝั่งนี้ เราถอดฝั่งนี้ครับ
ฝั่งที่เป็นแอร์เนาะ
ใช่ฝั่งเป็นแอร์ฝั่งอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เช็ดน้ำมันหน่อยเป็นน้ำมันไฮดรอลิก มันก็ไม่มีอันตรายหรอก เดี๋ยวก่อนแต่ว่าก่อนที่เราจะถอดฝั่งนี้ออกเนี่ย อันนี้ ความปลอดภัย เราต้อง
ปล่อยลม
ปล่อยลม เดี๋ยวบึ้มใส่หน้า
ปล่อยลมให้หมด
อันนี้มันก็ความยาวมันก็ต่างกันเนาะเนี่ย นะครับหัวมันเหมือนเดิม้แต่มันยาวกันนิดนึง
โอ
มันก็ไม่นิดนะ30 มิลได้ปะ เนี่ย
ครับประมาณนั้นเยอะเยอะอยู่นะ
ก็จะยาวต่างกันอย่างนี้ นี่ครับ
โอ้ต่างเห็นได้ชัดเลย
อันนี้เก็บไว้ เดี๋ยวเราก็ ที่จริงแล้ว เราก็น่าจะหล่อลื่นมานิดนึง แกนเพราะ ที่จริงแล้วแกนนี่มันต้องหล่อลื่นนิดนึงนะ เออนี่จริงๆมันเป็นซีลลม
อ๋อ
ใส่ด้วยนะมันจะใส่ง่ายๆหน่อย
ลื่นๆหน่อย
ไม่ลื่นหรอก มันกรอบขึ้น ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวต้องขึ้น
มันดันมันเป็นสุญญากาศมันดันคืน
ข้างรั้ว DIY ครับ
ถอดสอนแล้วนะใส่ไม่ได้ โอเค เข้าไปแล้ว
อ๋อเข้าแล้วเรียบร้อย
ครับ อัดลมเพิ่มอัดลมเติมเข้าไป
หลังจากที่ใส่แกนเข้าไปอัดลมเพิ่ม
แล้วอัดลมเติมเข้าไปเดี๋ยวลงเทปแล้วมันรั่วเปล่า โอ้นี่นายยืดสุดเลยมั้งเนี่ยใช่ปะ
สุด
60เพราะนี่ damper เนี่ยมันยาวเท่านี้ ใช่ปะอันนี้ damper ยาวเท่านี้อันนี้ก็ยาวเท่านี้แสดงว่าสุดของมันจริงๆ108น่าจะเป็นไปได้ กูเสียวมันอยู่ ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อย่างรวดเร็ว
เปลี่ยนเขาเรียกอะไรแอร์สปริงใช่ไหมพี่
Air Springs
จากนี่150เป็น
180
180
ความยาวสุด ซอย
สุดตาราง
มิดด้ามของเดิมมันนะ ใช่ปะ
ของเดิมใช่ 160
เนี่ยนี่โผล่พรวดเลย
โอ้ปวดมายันนี่ครับ
ครับ
เปลี่ยนแกนโชค องศาเปลี่ยน
180
จาก150เป็น180
สุดตลาด
ว้าย ว้าย โอ้ย โอ้สามสอน โอ้ย โอ้ยต้นไม้โอ้ย โอ้ยต้นไม้ โอ้ ลายไหนไม่รู้พี่อย่ามองลายผมนะ ว้าว โอ้ ไม่ทันแล้วโอ้ โอ้นิ่มขึ้น เยอะ โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ ไปไป หลายคันครับ โอ้ โค้งช้าหน่อย โอ้ ช้าช้า อย่าเยอะไปเออ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โหช่วงหน้าโอเคเลย นิ่ม นุ่มกล้าชน แล้วสุดยอดครับ